มาเดินเล่นไอคอน โอ้โห ณ ลานกว้างสุขสยามชั้นจี เป็นงานที่ไม่ได้หาข้อมูลมา แต่สวยงามมากครับ
ขณะนี้ภูดิตพาเที่ยวก็อยู่ที่ไอคอนสยามนะครับ หลังจากเสร็จภารกิจ ด่วนจีปัตตานีจ๋าเมื่อช่วงเช้า เราก็มาคลายเครียดกันที่นี่กัน
งานนี้บอกเลยเช็คอินทุกจุดแน่นอนครับ โอ้เย่
สีสันบริเวณในงานตรงไอคอนสยามก็เป็นลักษณะนี้นะครับผม ภูดิตไม่ได้เที่ยวมั่วทั่วไทยภูดิตไม่ได้หาข้อมูลมานะว่าเป็น เกี่ยวกับอะไรนะ นี่ก็มีรายละเอียดห้ามสัมผัสห้ามจับห้ามอะไร เป็นพวกงานดอกไม้ ศิลปะนานาพลัน ตอนกลางคืนผมว่าจะสีสันสวยงาม อินเพียบแล้วครับ มีทุกสิ่งให้เลือกสรรว่าท่านจะเช็คอินตรงจุดไหนอะไรจุดไหน มีเยอะแยะไปหมดเลย ผู้ใหญ่เที่ยวได้เด็กเที่ยวดี โอเคเนี่ยถ่ายบริเวณงานให้ท่านผู้ชมได้ชมกันก่อน แล้วเดี๋ยวผู้ดิดค่อย <coughs> ขอประทานอภัย เดี๋ยว ผู้ดิดค่อยจัด แต่ละจุดสวยๆทั้งนั้น เดี๋ยวเราค่อยมาจัด สำหรับจุดนี้ก็มีบูธให้กินอาหารมากมายนะครับ บูธมากมาย
ฉันเดินตามทาง ไม่เคยหยุดยั้ง เดินตามฝันไกลๆไม่ยอมแพ้ ง่าย เจอปัญหาก็สู้
วันนี้รู้สึก อากาศไม่ค่อยจะดีนะ แสง ไม่ให้เลย อากาศเหมือนฝนจะตก แสงแดดน้อยมาก ครึ้มๆ ช่วงที่ผมมาตอนนี้คือก็ประมาณ บ่ายสามบ่ายสี่ ก็อากาศก็จะเป็นทำนองนี้ ถ้ามีแสงหน่อยก็ ผมว่าจะถ่ายสวยยิ่งกว่านี้ แล้วก็ได้เอาไม้ gimbal Insta 360 Pro 2 มาจัด ให้ดูมีมุมมองแปลกใหม่
ฉันเดินตามทาง ไม่เคยหยุดยั้ง เดินตามฝันไกลๆไม่ยอมแพ้
Insta 360 Pro 2 Pro นะครับผม สามารถขยับได้ โอเค
ไม้ gimbal Insta 360 Pro 2 Pro ก็จะประมาณนี้นะครับผม มีแค่ไม่กี่โหมด 4 โหมด แต่ก็ได้ทำให้ได้มุมมอง ของคลิปวิดีโอแตกต่างกันไป 50% ก็ถือว่าโอเคแล้วครับ สร้างสีสันใน คลิปวิดีโอ ไม้ gimbal Pro 2 Pro อีกหน่อยจะขยับเป็น X4 ครับผม
เป็นยังไงกันบ้างครับผม
บอกแล้วไงครับ มาครั้งนี้เช็คอินทุกจุด ลานกว้างไอคอนสยาม เดินชิวๆ เท่ๆเพลินๆ สไตล์ภูดิตพาเที่ยวเที่ยวมั่วทั่วไทยภูดิตนี่แหละครับผม วิดีโอแนวผมก็จะประมาณนี้นะครับ ไม่ได้แตกต่างไปกว่านี้ คือจะสร้างสีสันเดินชิวๆเท่ๆ ถ้าต่างจังหวัดก็จะเป็นคอนเซ็ปต์
ถึงเวลาเดินทางกลับแล้วครับผม บ๊ายบายไอคอน
ถึงบ้านปลอดภัยโดยสวัสดิภาพ ถึงปุ๊บฝนถล่มปั๊บ ขอบคุณที่รับชมครับ